สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวเช้ากับยายเอ๋จ้า มื้อนี้ยายเอ๋กับข้าวหลายอย่างเลยจ้ะพี่น้อง ของยายเอ๋มีไส้กรอกจ้า แล้วก็มีแจ่วบอง ผักสดกะหลายอยู่จ้า มีผักชี มีบักแตงกวา มีหอมหัวใหญ่ มีแครอท แล้วก็มีบรอกโคลีจ้ะ แครอทกับบรอกโคลียายเอ๋ต้มเรียบร้อยแล้ว อันนี้สิเป็นแกงดานจ้ะ เป็นแกงอินเดียของพ่อใหญ่ แล้วก็เป็นกะหรี่ป่าจ้ะพี่น้อง ของพ่อใหญ่สิเป็นโรตีจ้ะ ของพ่อใหญ่สิเป็นโรตี โรตีสิเป็นโรตีสำเร็จจ้ะ ยายเอ๋เอามาเวฟเอา มาจ้ะ มากินข้าวเช้ากับยายเอ๋จ้าพี่น้อง มา มาจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ได้ข้าวเหนียวคือเก่าจ้ะมื้อนี้ ของพ่อใหญ่ได้โรตี หมู่พี่น้องได้หยังกินน้อจ้ะ ยายเอ๋ซดอันแกงดานก่อน แกงดานหรือแกงถั่วพี่น้อง ว่าแต่มีแจ่วบอง ว่าแต่มีแจ่วบองให้ยายเอ๋พี่น้อง อยู่ไสก็ได้ จ้ำแจ่วบอง ของพ่อใหญ่สิเป็นกะหรี่ป่าจ้ะพี่น้อง ลวกบรอกโคลี ลวกแครอทก็หวานหวานเด้อพี่น้อง ยายเอ๋มักกิน จ้ำแจ่วบองพี่น้องเอ้ย น้องเห็นแครอทบ่ จ้ำแจ่วบอง แกงกะหรี่ป่ายายเอ๋ก็เอาอันมันฝรั่งมาจากในสวนนะจ๊ะพี่น้องมาแกงใส่
แกงกะหรี่ปลา Met wat?
Fish curry. พ่อใหญ่ลาวเห็นยายเอ๋กินข้าว กินข้าวคำใหญ่กินข้าวหลายกว่ากับพี่น้อง ลาวเคยถามยายเอ๋ว่า เป็นหยังเจ้าคือบ่กินกับให้มันหลายกว่ากินข้าว ยายเอ๋เลยบอกลาวว่า อันสมัยฉันเป็นเด็กน้อย กับข้าวมันบ่ค่อยมี กับข้าวเราต้องไปหานำท่งนำท่านำไฮ่นำนา ได้มาหน่อยๆ ก็ต้องมาเฮ็ดกินหลายๆ คนในครัว ในครัวเฮือนเฮา เฮ็ดแบบใดมันจั่งสิอิ่มจั่งซี้นะพี่น้อง ก็ต้องกินข้าวคำใหญ่ๆ ยอมกับจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าบ้านฉันน่ะ เพราะว่าบ้านฉันทำนา ข้าวฉันหลาย ฉันเลยกินข้าวหลายกว่ากับ ยายก็เลยเว้าไปจั่งซี้นะพี่น้อง สมัยยายเป็นเด็กน้อยก็เป็นจั่งซั้นอีหลีเด้อพี่น้อง อันนี้คือเฮือนยายเด้อ คือกับข้าวกับน้ำสมัยแต่กี้มันบ่ค่อยได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะพี่น้อง มันบ่ได้ว่ามีร้านขายกับข้าวสำเร็จคือซุมื้อนี้ อยากกินหยังต้องลงท่งลงท่าพี่น้อง ผักหมี่สี่ใบก็ต้องปลูกกินเองบัดเนี้ย กับข้าวก็สิมีหยัง หากบหาเขียดหาปูหาปลานำไฮ่นำนาซั้นแหล้วพี่น้อง สมมุติว่าได้กบมาตัวหนึ่งจั่งซี้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิอิ่มกันพี่น้อง ไทเฮือนสี่ห้าคน ก็ต้องอ่อมใส่ผักหลายๆ ผู้ลางคนเนาะพี่น้องเพิ่นว่า ถ้าผู้ใดเว้าหาแต่ความเก่าความหลังแสดงว่าเฒ่า <laughs> ยายเอ๋ว่ามันบ่แม่นดอกพี่น้อง บางเทื่อเฮาเว้าถึงความเก่าความหลัง เพราะว่ามันมีความสุขนะพี่น้อง ช่วงระยะเวลานั้นมันมีความสุข มันเลยเฮ็ดให้เฮาเว้าถึงนะพี่น้อง จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอ๋จ้า ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจยายเอ๋นำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า